เห็นเลยตนสงสารเจ้าของรถพี่น้อง จังแม่นว่าช่วยต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้วันที่ 31 ปี 2024 เวลา 5 โมงครึ่งพี่น้อง บ้านน้ำคำ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต โอ้ย อีตนสงสารเจ้าของรถเพิ่น สาเหตุเด้อพี่น้อง เพิ่นจอดหันหน้าไปทางกกไม้พู้นแหละ กกไม้กกแดงสูงๆแหละ หันหลังมาทางหนองสระ หลังจากจอดเสร็จลาวลืมคันเร่ง ลืมดึงเบรกมือหั้นนะ ลาวก็ไปทำธุระแถวสวนลาวหั้นแหละ หลังจากมาแต่ทำธุระ หารถบ่เห็นพี่น้อง โอ้โห ลาวก็ตกใจ สุดท้ายมาเห็นรถอยู่กลางหนองสระพี้ โอ้ย อันนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะพี่น้อง ปีต่อปี บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังให้เด้อพี่น้องเด้อ การไปการมาเดินทางไกลหั้นนะ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าช่วงนี้แหละ ช่วงรอยต่อปีต่อปีนี่แหละ มันอยากเกิดปัญหาหั้นนะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนพบพ้อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแต่ดึงขึ้น ว่าสิดึงขึ้นบ่รถคันเดียวนี่ เอามาสองคันเนี่ยมาซอยเพิ่น
ดึงขึ้นมาฮอดพี้ เฮาจั่งหาหม่องผูกคักๆ มันจั่ง เผื่อมันสิขึ้นทางหนัก อันนั้นมันเบาอยู่แล้ว คนสี่ห้าคนชุกขึ้นมาก็ยังได้เด้หั่นน่ะ มันเบาอยู่แล้ว มันฟูอยู่ในน้ำ เอ้า เว้ายังบ่เชื่ออีกเลย เชิญได้นี่นะ โง่ดอก ก็ฉลาดอยู่ แต่ส่ำนี้เฮาอยู่มาได้ อันนี้มันหนาวอยู่ดอก
ลงไปแน่เจ้าน่ะ
ลงบ่ได้เพราะว่ามันหนาว <laughs> ช่วงนี้มันหนาว ยอมเนาะ มีแต่ผูกหม่องใด พอผูกแล้วผูกดึงขึ้นมาส่ำหนึ่ง เฮาจั่งหาหม่องผูกใหม่หั้นนะ ตอนนี้บ่ หม่องมันตื้นนะ
ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง นางน้อยธรณี สุกให้เพิ่นแหน่ ซอยเพิ่นแหน่ ติงอยู่บ่ ขึ้น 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 ขึ้นแล้ว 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 โอ้ย เห็นดิ
แล้วบ่ขึ้นมานี่ จะขึ้นมาได้บาดนี้ เบาๆ เบา
ๆ ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย
น้ำเข้านะ น้ำเข้าตามันนั่น
บ่ออก บ่โตพาได้
ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย
ดึงเอาไว้ ดึงไว้ จับไว้
ดึงละคน ดึงละคน เดี๋ยว ดึงละคน
มัดคักๆ มัดคักๆ
สระดินนั่นน่ะ ใช่ละ สิบจกน่ะ บ่ เอาสิบจกสระดินนั่น มันขึ้น มันจะขึ้นเลย ใช่ละ บ่ได้เสีย
รถตกหนองสระพี่น้อง ลืมคันเร่ง ลืมดึงเบรกมือไว้ รถบ้านคำเฮาเองนี่แหละ คนบ่ได้เป็นหยัง รถเปล่า รถจอดไว้ซื่อ
มันขึ้นเลยเด้
ขึ้นได้ ขึ้นได้บาดนี้ ให้เพิ่นอยู่นำแน่ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นน่ะ
อยู่นำซอย
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
แล้ว ค่อยๆ ขึ้นได้ มัดไม้ไปยังเหล็กบัดนี้
โอ้ มันหนัก เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ มันหนักบักโจหั่นแหละนั่นน่ะ เออ รถได้หั่น ลองดึงเบิ่งดูซะ น้ำออกเลย
บ่ผูกอีกบ่ บ่
ฮะ
บ่ ส่งพวกมันอยู่กันนี่ บ่ผูกอีกบ่
เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเกาะ
สิเปิดอันนั้นไว้ สิเอา
น้ำออก
แจ่ เออ น้ำออก
มีน้ำนะอยู่ในน่ะ
โอ้ย สิมีมันจังมอด
ตะกี้ เออ มันล็อก มันล็อก มันล็อก
มันล็อก
ตอนแรกก็คือว่ารถวีโก้ ว่าแม่นรถประเภทรีโว แต่ว่ามันเป็นรถไดฮั่นบ่ รถไดฮั่น
อยู่ไปยังละหลายคนนี่
ขึ้น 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 ขึ้น
ขึ้น ขึ้น ตีน ตีน โอ้ย ตีนมันเลี้ยวมาพี้แล้ว หยุด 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 ตีนมันเลี้ยว
ขึ้นได้ ขึ้นได้ ขึ้นได้
ขึ้น ขึ้น
ดี
หักตรงๆ โลดโจ <laughs> ห้อยลุ่มไปยังบ่เด้
เด้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อยู่ซอยได้ อยู่ซอยได้
เอา อยู่ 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 ขึ้นซอยมันเลย
ลงน้ำนี่ประมาณ 5 ชั่วโมงพี่น้อง รถหากะมอด รถยังติดอยู่ในน้ำอยู่ได้นี่นะ น้ำท่วมรถยังติดเสยอยู่ หากะมอด รถหากะมอดตรงใดเนี่ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง อยู่บ้านคำเด้อ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต จั่งแม่นซวย อีตนสงสารเจ้าของรถเพิ่นอยู่ ไคแต่ว่าคนบ่เป็นหยัง คนบ่ได้อยู่ในรถ เพิ่นมาแต่สะหวันแล้วเพิ่นจอดไว้ แล้วมันไหลลงหนองสระเจ้าของเองนี่นะ
โอ้ย ไม้นำบ่อยู่ดอกนะ
ไคแต่บ่มีเด็กน้อยอยู่ในรถ กับบ่มีผู้ใดอยู่ คันมีคนอยู่นั่นจะ โอ้ จักสิเป็นจั่งใด